ยายตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายตากำลังสิออกไปข้างนอกจ้ะ ว่าสิไปซื้อของมาเฮ็ดปอเปี๊ยะกินนะ มื้อนี้หนาวหนาว คิดอยากกินของร้อนๆแหน่จักหน่อย เลยชวนตาลาบออกไปตลาดจ้ะ
กำลังสิไปตลาดจ้ะ
ของเฮาก็ได้มาแล้วจ้ะ ก็มีกะหล่ำปี หัวแครอท อันนี้ยายตาสับไว้แล้วๆค่ะ
เฮ็ดปอเปี๊ยะฉลอง สอบใบขับขี่ สอบข้อเขียนผ่าน อันนี้ลืมถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เป็นไก่จ้ะ มีสองอย่าง ไก่กับเนื้อ พอดีลูกค้าสั่งนำแหละ ขั้นแรกเราต้องคลี่แผ่นแป้งก่อน ให้มันเอาออกจากช่องฟรีซประมาณ 3-4 ชั่วโมงพุ้นเด้อค่ะ ให้มันละลายซะก่อน ให้มันเซ็ตตัวเป็นแผ่นแป้งธรรมดา เอาออก ให้มันเป็นแผ่นๆจั่งซี้ มันจั่งสะดวกจ้ะ อันนี้ตาใส่แผ่นแป้งแบบ 50 แผ่นนะ สิเฮ็ดอันน้อยๆว่าเถาะ อันละ 10 โครนนะ 10 แบบยังไม่ทอดเด้ คันทอดให้พร้อมกะ 15 จ้ะ บ่ได้ขายแพงอีหยัง เพราะว่ามีแต่พวกพรรคพวกกัน เพื่อนๆที่ทำงาน แล้วก็ญาติๆของตาลาบ เพิ่นอยากกิน ก็ต่างว่าให้เพิ่นกินนำล่ะวะ ก็เลยเฮ็ดนั่น บ่ได้เฮ็ดขายแบบว่าเป็นกิจจลักษณะเนาะ แบ่งกันกิน เพิ่นซอยเฮา เฮาซอยเพิ่น แนวเพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นก็อยากกินของเฮา มื้อนี้ว่าสิเอาไปให้น้องที่อยู่ข้างบ้าน เป็นลูกของลูกเขยตาลาบจ้ะ เพิ่นเป็นวันเกิด วันเกิดเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นเอารถไถมาไถน้ำแข็งให้ซุปีซุปีล่ะ
เอารถไถมาไถให้
ว่าสิเอาไปให้เพิ่น
ไถน้ำแข็งออกจากหน้าบ้าน
15 อัน
เอาไปทำงานเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ น่ารัก
จักหน่อย จั่งสิถือไปให้มื้อแลงพุ้นล่ะว่า กินแลง ตอนนี้บ่ายโมง 45 อันนี้แล้วยายตาจั่งสิเอาเนื้อเฮ็ด เพราะว่าลูกค้าสั่งเนื้อ แต่ว่าไก่ก็สิเอาไปให้น้องเขา แล้วก็เจ้าของสิใส่ตู้เย็นไว้ถ่ากินนำจ้ะ เดี๋ยวขอคลี่แผ่นแป้งก่อนเด้อ คลี่แล้วๆค่ะพี่น้อง คลี่แล้วๆ วันนี้เฮาจะห่อบัดนี้ นี่ เสร็จสรรพเรียบร้อย ปิดไว้คือเก่ามันจั่งบ่แห้ง เอาผ้าปิดไว้นะจ๊ะ มันจะได้ไม่แห้ง
ยามสิใส่เฮาจั่งเปิดเอา ปิดไว้ก่อน บ่ซั้นแห้งจ้ะ หน้ามันแห้ง นี่ แค่นี้ เตรียมไข่ก่อน อันนี้เฮ็ดเป็นกาว เอาไข่ ตอกไข่ โอ้ย แตก มันก็สิแตกอยู่แล้วล่ะวะ เอาไข่ไว้ถ้าทาปอเปี๊ยะเฮาพี่น้อง ตีมันแตกใส่กันจ้ะ ตีใส่กันไปเลย บ่ต้องเอาออกมันละ <laughs> มาเริ่มห่อกัน เริ่มห่อกันจ้ะ ใส่หลายโพดปานนี้เนาะ มันสิห่อยาก ใส่หลายหลายก็ห่อบ่ได้เด้ แป้งแตก อันนี้ใหญ่ไปจ้ะ ใส่อันนี้หลายโพด แป้งมันสิแตก เราก็ทาไข่ตรงนี้นะจ๊ะ วางไว้ โอ้ย เนี่ย เครื่องก็มี เนื้อไก่ ไก่สับซื้อมาจากร้านเนาะ ซื้อมาจากห้าง ไก่บด แครอท ผักกะหล่ำ วุ้นเส้น แค่นี้จ้ะ นอกนั้นก็เป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีผงชูรส เกลือ เกลือ 3 ช้อน ผงชูรส 3 ช้อน ซีอิ๊วขาว ใส่กระทะไฟฟ้า เพราะว่ากระทะแบบใหญ่เฮาบ่มี ก็เลยต้องเป็นกระทะไฟฟ้า เนี่ย จั่งซี้แล้ว แห้งแล้ว บ่เป็นตาเอาออกจากผ้าดิ เสร็จไปหนึ่งยก 50 อัน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ วันนี้ก็สิเอาเข้า ตู้ฟรีซไว้ เสร็จแล้ว ใส่ ขนาดใส่แบบเต็มนี่เนี่ย เหลืออยู่ประมาณ 10 อันจ้ะ ใส่เฮา บ่ 10 อันดีดอก อันนี้ก็จะใส่เที่ยวต่อไป เพราะว่ายายตาสิเฮ็ดสองอัน สองหยัง สองชุด สองเซต เอาใส่ตู้ฟรีซไว้จ้ะ แล้วก็สิทอดส่วนหนึ่ง เอาไปให้น้องที่เขามาไถรถ มาไถน้ำแข็งให้ เอางามๆใส่ตู้ไว้กัน เพราะว่าสิเอาไปให้ลูกค้าที่เขาสั่งเนาะ ลูกค้าที่สั่งก็มี จะได้กินอันสวยๆ อันบักใหญ่ คันทอดให้พร้อมอันละ 15 จ้ะ คันเขาเอาไปทอดเองอันละ 10 ค่าไฟค่าน้ำมันเฮา หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าอัน เฮ็ดเป็นแถว เฮ็ดเป็นแถวเป็นแนว ยาวแน่สั้นแน่ ฟ้าว ฟ้าว ย้านบ่ทัน ย้านบ่ทันแผ่นแป้ง ย้านมันแห้งก่อนไหมจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็แปด ต้องได้เก้า มันจั่งนับง่าย 8 19 20 20 อัน ใส่ 20 25 ไปเลยจ้ะ 25 ก้อนไปเลย อันนี้ 18 แล้ว 21 22 23 24 25 เอาใส่ตู้ฟรีซไป บาดนี้ อันนี้มื้อนี้สิทอดจ้ะ สิแบ่งทอดนำ ทอดฝาก 25 อันจ้ะ แบบนี้ แล้วเราก็ไปใส่ตู้ฟรีซไป ใส่หลายๆ มันจั่งคุ้มค่าเงินคนซื้อ กินสองอันให้มันแล้ว ให้มันอิ่มเลย ใส่หลายๆ มันจั่งคุ้มค่าเงินเพิ่น เสร็จแล้วจ้า พร้อมหม่ำ ร้อนๆ มาชิม มาชิมว่าจะเป็นอย่างไร ชิมจ้ะ ชิม กินยามใดก็แซ่บยามนั้น แซ่บ หิว บ่ได้กินเที่ยงเลยจ้ะมื้อนี้ แซ่บ ผงชูรส 3 ช้อน เกลือ 3 ช้อน ซีอิ๊วขาวอีก รสชาติกำลังพอดี
สำหรับคลิปนี้ยายตาขอฝากไว้ส่ำนี้จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้จากไปพร้อมกับความฟินพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ สวัสดีค่ะ